สวัสดีครับวันนี้พบผมจำจะรามาครับ EP 2นะครับ นี่ครับก็ดูเหมือนจะเป็นนะคะอุปกรณ์ก็คือชันไรครับแล้วก็แป้งแล้วก็น้ำตาลครับคนให้เข้ากันครับ แล้วก็เอาไปใส่ช่องธรรมดาครับ ประมาณ20 นาทีครับ มันก็จะออกเป็นแบบนี้ ผมจะลองจิ้มให้ดูนะครับเนี่ยผมจริงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาจับดูไหม มันก็ติดไม้นะเนี่ย เฮ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ
มันเป็นก้อน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา
แล้วเราจะเอาลองเอาออกมาดู นะ แต่มันดูเหมือนมันไม่เป็นมันเป็นน้ำ
จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยประจำปีการศึกษา 2562 วันนี้เวลา 9:54 นาที
เขี่ยออกมาดู ใช่ไหมใช่ไหม มันติดอ่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
โอ้ โหมันเป็นฉลาม
เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังศูนย์ประชุมนานาชาติสนามสิริราชสมบัติครบ 60 ปี
อันนี้ผมใส่สีนะคะเป็นสีเขียวแต่เดิมมันเป็นสีเหลืองเน่าครับเพราะผมไม่ได้ใส่สี
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
แล้วผมก็ใส่สีให้มันเป็นสีเขียวก็เป็นแบบนี้เลย
ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย
เดี๋ยวผมจะลองจิ้มมาดูนะครับ
ประจำปีการศึกษา 2562 โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิรับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์
เพื่อ ก็จะติด มันไม่ติดมือด้วยนะดูดิ
5 คน บัณฑิตที่มีผลการศึกษาดีเด่นรับพระราชทานเหรียญเกียรตินิยม
จะมาจิ้มให้ดูกัน
22 คน และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยทั้ง 6 วิทยาเขต ได้แก่วิทยาเขตสงขลา
โอ้จุงปุยมะ
วิทยาลัยรัตภูมิ วิทยาเขตนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่
ปรากฏว่าสูตรนี้สำเร็จนะครับ
วิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่ วิทยาเขตนครศรีธรรมราชขนอม
สูตรนี้สำเร็จครับ
และวิทยาเขตตรัง
นี่นะครับมันก็จะจิ้มได้อย่างนี้เลย
รับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน 2,578 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า
ถ้าทิ้งไว้สักพักมันก็ไม่ละลายนะครับ
การศึกษานั้นคือรากฐานสำคัญของชีวิต เพราะทำให้คนเรามีความรู้ในหลักวิชา
ทิ้งไว้สักพักก็จะเป็นแบบนี้ ก็ถือว่าสำเร็จนะครับสูตรนี้
มีความรู้คิดพิจารณา มีคุณธรรมความประพฤติดี
สูตรนี้ดีเยี่ยมเล
และมีความสามารถที่จะนำคุณสมบัติทั้งปวงนี้ไปใช้ให้บังเกิดผล
ย สูตรนี้สำเร็จครับ บ๊ายบายติดตามกับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับไอ้เหี้ยเต๋อก็ใจมาแจ